ฮะลุยพี่น้องบ้านนี้ ถึงความมันกับพ่อใหญ่เหลี่ยมเดินเดียวเด้อพี่น้องเขาท่าอยู่มันนี่ก็ได้พูน นี่แต่ดอกงามๆบานงะเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นบานเต็มทีกำลังบานงะงะ อ่ะสวัสดีครับ ก็สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ ทักทายพี่ทักทายน้องย่ำเช้าๆของวันที่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันที่สิบเจ็ดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินเดียวพี่น้องมื้อนี้เนื่องจากยายเกตเพิ่นยศทำบุญเป็นประเพณีบุญข้าวสากพี่น้อง ส่วนคนส่องป่าก็ทำหน้าที่คือเก่าเข้าป่าเดินเดียวหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง ในรูปแบบหาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ไปลุ้นกับคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้สิได้สิหมานบ่ เดินคนเดียวบางเทื่อฟุกหมานก็เป็นเด้อพี่น้องไปลุ้นน้ำกันพี่น้องพี่น้องช็อตแรกแหกหมานมึงเนี่ย เป็นผึ่งขาลายสามดอกงามๆเลยคุณ อุ้ยมีแต่จุ่มงามๆคุณแพ็คคู่เลยพี่น้องจุ่มงามๆผลจุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง ฮะเดินทางช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องพวกเห็ดผึ่งขาลายผึ่งแดงข้ามนี่ล่ะ <coughs> เอาช็อตแหลกแหกมันเขาท่าแหละพี่น้องคุณจุ่มงามแห้ง ผึ่งขาลาย ไม้ที่เก็บอยู่ตอนนี้ก็เป็นปลาบ้านหนองเมฆเด้อพี่น้อง ปลาบ้านหนองเมฆที่คนส่องปลาเคยนำเสนอล่ะพี่น้องนะตัวนี้เป็นผึ่งเขาน้อย อ่ะละโงกบานอีกสองดอก ส่วนน้ำคนส่องปลาเด้อพี่น้องมานี่เดินเดียวมานี่ ส่วนว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังไปตำเฮ็ดปัวใกล้อยู่พี่น้องเลย เอาแดงข้ามอีกดอกหนึ่งปุ้ยดอกยางสวยเลยพี่น้องพุ่น ยางสวย เมื่อวานพักกันเดินทางขึ้นเขาพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ มันก็มีอยู่เฮ็ดบนหลังเขาก็ได้แต่เขาเจ้าเก็บก่อนเบิดดอกหนึ่ง เอาเดินทางคนเดียวกับเขาท่าอะไรพี่น้องมาในพุ่น เป็นแดงข้ามคือเก่า ดอกบานเต็มทีเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ ผึ้งแดงข้าม แดงข้ามอีกดอกนึงพี่น้อง อาจสิบ่เป็นโมเด้อพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นเริ่มถอยแล้วแดงข้าม อาศัยลูกขยันเอาละพี่น้องหาเห็ดในช่วงที่เห็ดเพิ่นบ่ค่อยหลายพี่น้องกับพยายามสอกแสก นั่นดอกหนึ่งนั่น นี่ แต่ว่าสิมานเร็วเด้อพี่น้องรุ่นนี้ โอ้ดอกเบอร์เลย เบิ่งแน่ดอก เอาพอที่ละดอกเดี๋ยวกระมันดอกพี่น้อง อ่ะอีกดอกนึงเป็นเพิงนกยูง ฮะผลงานเดินทางคนเดียวพี่น้องเออมันมาแน่แล้ว เพิงแดงเพิงกระดอกใหญ่ในเด้อพี่น้องช่วงนี้ มันเกิดหลายมือแห้งตอนนี้เป็นเห็ดหลังซ้ำ ฮะอยู่นี่พ่อเพิงเขาดงพี่น้องสองดอกพูนดอกหนึ่ง ขาเพิ่นนี่ยังมากินนะอีกดอกนึง ที่ไข่กลัวขึ้นเขาหมู่บ้านผมเด้อพี่น้องนี่ เอาอีกดอกนึงยางงามพี่น้องเห็ดกอ ฮะส่วนความมันเรื่อยๆเด้อพี่น้องกับคนส่องป่าหมดนี่โอ้ ยางสวยอยู่ อ๋อนี่อีกดอกนึง อุ้ยอย่างงามเลยพี่น้องมีห้อยแทนิดหน่อย โอ้ พูนดอกหนึ่งบานพี่น้องดอกนี่ เป็นเห็ดกอ ถ้าบ่แท้ก็ย่างงาม แต่ทุกดอกด้วยพี่น้องเห็ดกอนี่บนที่แท้ดีแห้ง ฮะอย่างไฟตำปนได้อยู่ดอก อีกดอกหนึ่งที่สวย ตัวนี้เป็นผึ่งเขาดงบ้านี่ เอ้ยจุ่มงามๆเลยพี่น้อง อืมน่าสิมีหลายๆในปุ่นดอกหนึง อืม ถ้าพอเป็นโมที่มานเร็วอยู่พี่น้องเอ้าพอเรื่อยๆเดี๋ยวก็มานคือเก่าล่ะ <coughs> อุ้ยขางามแฮง โอ้อยู่ฟังพี่ก็มีอีกดอกหนึ่งพี่ ปากต้นไม้พี่พี่น้อง เอาเขาท่าแล้วเขาท่าแล้วบานนี้ อืม ถ้ายายเกดมาสิมานขากอยู่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ดอกงามๆเลยพุ่น เอาอัปเดตกระตาเรื่อยๆพี่น้องพุ่น ได้แกงใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง พูดอีกดอกหนึ่ง เพิ่งเขาดงแต่บานแล้วพี่น้องยังใส่ได้อยู่พุ่น เอาบานสวยอยู่พี่น้อง โอ้ยพี่ดอกหนึ่งข้างกระตาพี่ กลมเก็บดอกนั้นแน่มาเห็นทั้งพี่พี่น้อง โอ้ยอย่างแตะเพิ่น แกงได้อยู่ดอกเอาดอกเพิ่น ดอกเนี่ยตาสีดายแห่งอย่างแถะเพิ่นพี่น้องนี่ ดอกรุด ขากับผูเบิด ฮะอีกดอกหนึ่งจุ่ม จุ่มสวยๆ ตัวนี้เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องดอกย่างงาม รอเพิ่นเกิดหลายบ่ท่านหลายจักเถื่อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ ถ้าปกติทุกปีเพิ่นเกิดหลาย เต็มโพ้นเลยเด้อพี่น้องโมหนึ่งโมหนึ่ง ขาไล่อีกดอกหนึ่ง จูมงามๆเลยพี่น้องคุณ เฮ้ยจูมหนึ่งงามๆเลยพี่น้อง ปลายฝนเพิ่นสิเกิดดีเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้เผิงขาลายนี่ เอาพี่น้องตัวนี้อยู่ข้างทางเลยบาดนี้เป็นเฮ็ดเผิงขาลายสามดอกงามๆพี่น้องพูน โอ้ย ทางเขาเจ้าแล่นรถเด้อพี่น้องนี่ อืม อ่าบาดสิมัน ย่างตามทางว่าสิไปเอารถพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ โอ้ มันแล้วพี่น้องบาดนี้มันแล้ว ฮะลุยพี่น้องบาดนี้ ถึงความมันกับพ่อใหญ่เหลี่ยมเดินเดียวเด้อพี่น้องเขาท่าอยู่มันนี่ก็ได้พูน นี่แต่ดอกงามๆบานงะเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นบานเต็มทีกำลังบานงะงะ ขาอันตันยินตินเลยพี่น้องเอ้ยพูน พูนแนมหลอดอุ้มไปพี่น้อง แนมหลอดอุ้มตะโลโคกไปนะเป็นเผิงข้าไล่ ดอกงามๆเลยครับแนมหลอดอุ้มเขามาเมื่อกี้เห็นดอกหนึ่งพอเขามาใกล้ๆพี่น้องนี่ดอกหนึ่งตอนนี้เป็นจุ่มงามๆเลยนี่ อืม ฮะมาท่านนี้จากดอนเดิมอยู่เด้อพี่น้องดอนเดียวตั้งแต่เขามาที่แรกพุ่นล่ะ ตอนนี้ก็มานเคืองกระตาแล้วพุ่น บานหนึ่งกับจูมหนึ่งพี่น้องผึ่งขาลายดอกงามๆเลยพี่ เนี่ย เอาเดินเดียวเขาทาเด้อพี่น้องมื้อนี้มาแน่งพี่สองจูม เอาลุยพี่น้องบานนี่ มานอยู่ผู้เดียวปลาเงียบเงียบมื้อนี้ พูนดอกยางงาม อีกจุ่มหนึง ว่ามันอยู่ผู้เดียวในป่าเลยพี่น้องตอนนี้เย็นสิลีอยู่ เสียอย่างเดียวบรรยากาศขรึมแนมหาเฮ็ดยากพี่น้องไปเร็วบ่ได้ ต้องคอยย่างคอยไปเอา ฮะย้ายไม้ก่อนพี่น้องมานี่อยู่ไม้เดียวแต่เศร้าพุ่น ก็ถือว่าหมานอยู่เครื่องตาเลยพี่น้องตอนนี้ แต่ว่ามันเป็นเฮ็ดดอกใหญ่ดอกอวบพี่น้องพุ่น ฮะดูน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องเต็มบ่กระตามื้อนี้ แน่หมานอีหลีตัวนี้จอดรถก็พอเฮ็ด พี่ดอกนึงพี่น้องก็เฮ็ด จอดรถปุ๊บก็แม่นเห็นรถพี่น้องเฮ็ด จอดใส่โต๊ะเฮ็ดเลยพุ่น อ่ะอ่ะเมื่อสิมานมื้อนี้เดินเดียวกับมานมื้อนี้ อุ้ย เมื่อวานสิจุ่มงามๆเลยพี่น้อง ฮะนี่กับบานใส่ได้อยู่ ฮะนี่อีกดอกนึง อีกดอกนึงพี่น้องเผิงขาไล่ เนี่ยมีแต่ดอกงามๆอ่ะอีกดอกนึง เอ้ยหมานเด้อพี่น้องมาเนี่ย แดงข้าวอีกดอกนึง อ่ะตัวนี้เป็นเผิงขาว บางปีเพิ่นเกิดเต็มเลยเด้อพี่น้องโฮมตัวนี้ แต่ปีนี้เพิ่นเกิดบ่ค่อยหลาย ตัวนี้เป็นก้อนหน้าแห้ง ตัวนี้เป็นเผิงนกยูง ยังเกิดใหม่อยู่เด้อพี่น้องเผิงนกยูง อืม อู้ดอกหนึ่ง อืมจุ่มขึ้นใหม่ๆพี่น้อง มึงแน่ แต่ละจูม อืม อ่ะมาเจอเผิงเขาดงอีกพี่น้องบ้านนี้ บ้านหนึ่งกับจุ่มหนึ่ง บ้านแกงได้อยู่ อุ้ยปีดอกหนึ่งบาน พี่ เกิดหกพี่น้องเขาเจ้าบ่เห็นนะพ่อแกงได้อยู่ดอกคือ อืม อ่ะแกงได้อยู่ ดอกหนึ่งจูมพี่น้องดอกนะ ดอกยางสวย ตัวนี้บานจนโรยไอ้ยังแทะจนหักแหละพี่น้อง ฮะปล่อยมันเป็นเสือ พี่ดอกหนึ่ง อืมตัวนี้แกงได้อยู่ ตัวนี้เฮ็ดล้างต่ำดอกหนึ่ง ตัวนี้เฮ็ดหนาแหล่พี่น้องจุ่มงามๆอุ้ยน่าสิเกือบเต็มหมแน่มึงเนี่ย ตัดสะอ่อนแห้งพุ่น จุ่มหนึ่ง เพิ่นเกิดบ่จริงจังพี่น้องเฮ็ดหนาแหล่ปีนี้ อืม อ่ะเบิ่งขาวอีกดอกหนึ่ง ตัวนี้เป็นเฮ็ดแดงส่ำพี่น้อง มักสีเพิ่นสีงามงามเฮ็ดตัวนี้ อ่ะขาลายอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ลักๆหมานขาลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งแน่แต่ละจูม โอ้ตาสะอ่อนแห้งพี่ดอกหนึงยางงามพี่น้อง แดงข้ามบ่ค่อยหมานบันไดพี่น้องลักๆสิหมานเฮ็ดผึ่งขาลาย ฮะไปมากก็ถือว่าหมานอยู่ ฮะนั่นคิดว่าดอกหนึ่งหรือสองนี่ล่ะพี่น้องคุณ สองดอก พี่จุ่มหนึ่ง จุ่มนี่งามแห้งพี่น้องมึงเนี่ย อุ้ยขาเป็นขาเลยอุ้ยดอกมึงเนี่ย ขายังปีอวบแท้ เพิ่นสิแกงหวานคือกันเด้อพี่น้องเพิ่งขาลายนี่ อีกจุ่มลงงามๆอุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องจุ่ม ไปโพดแท้ นี่ก็คิดว่าแม่นเห็นแต่หัวเพิ่นโผล่ออกมานั่นแม่นอีหลี นั่น จูมจีเพิ่น มึงในพี่น้องแต่ละจูมตาสะอ่อนแห้ง เป็นเผิงขาลายเพิ่นเริ่มเกิดใหม่ นี่แต่จูมงามๆ นี่อีกจูมนึง ถ้าเดินทางสองคนกับยายเกดเอาสองตาอยู่ดอกพี่น้องมาเนี่ย แต่เดินทางคนเดียวสาแน่ถือว่าพอเรืออยู่เด้อพี่น้องเบิ่งแน่แต่ละจูมนี่ พูดนี่แต่จูมงามๆพี่น้อง เป็นผึ่งคาไล่ เบิ่งแน่พี่น้องพูน เห็ดคึกมึกจูจูมนี่พูน เบิ่งผลงานการเดินทางคนเดียวพี่น้องมานี่ พูน มีแต่เห็ดดอกงามๆหลักๆเลยก็สิเป็นผึ่งขาไล่พี่น้องมานี่ ผึ่งเขาดงก็ได้มานิดนึงส่วนแดงข้ามได้บ่กี่ดอกพี่น้อง พูนพี่น้องแนมเลยไอ้หลอดอุ้มตะโลกหกไป จุ่มงามๆเลยพุ่น เป็นผึ่งขาลายเกิดดีพี่น้องไม้นี่ อืม มึงแน่พุ่นจุ่มแต่ละจุ่ม อุ้ยสะอ่อนเด้ พี่จุ่มหนึงพี่น้อง พี่จุ่มหนึง ต้องสายตาสอกแสกในเด้อพี่น้องหาเห็ด พี่มันมักอยู่ตามหกหก แล้วก็อาศัยจำไม้ได้นำละพี่น้องนี่ถ้ามาพอมาหอดไม้ที่เคยได้ก็ คอยยางซองหา อะ หลุนความม้านนำกันพี่น้องมานี่เมืองแน่ผล คนส่องปลาเดิมไอเดินเดียวพอแต่แนวงามๆบ่านี่ อ่ะอีกจุ่มหนึ่ง อ่ะเมืองแน่พี่น้องแต่ละจุ่ม ถือว่าหมานคักอยู่เด้อพี่น้องมานี่ ย่างพอเลื่อยเก็บเลื่อย จุ่มจีขึ้นไม้ก็มี อ่ะอีกดอกนึง ตัวนี้มีห้อยแท้แน่ ฮะก็ถือว่างามอยู่พี่น้องนะ อีกจุ่มหนึ่งเห็นแต่โผล่ออกมาจากใบตอง อืออย่างงาม เกิดยายทัวเลยพี่น้องดอนนี่ อืม เกิดดีลีไม้นี่ ไอ้เกดมาเธอได้แวประจำไม้นี่ เอ้ยนี่นี่คือหมดงามหลายแต่บัดนี่ เอ้า หยาดเอาน้ำหมดด้วยพี่น้องมานี่ เต็มเลยหมดงาม อ่ะอีกจุ่มนึง หมดงามแตกแซวอยู่ อุ้ยตั้งกระตาไว้เก็บเห็ดแป๊บเดียวขึ้นเต็มกระตาเลยพี่น้องหมดงามพุ่น ฮะมันคักแห้งมานี่ ดอกนี่ก็คักแห้งพี่น้องบานเต็มที บานเต็มทีแต่ว่างามแห้งพี่น้องมึงเนี่ย จำโบเลยดอกนี่ เดินทางคนเดียวพญายเหลี่ยมเดินทางคนเดียวหมานคักเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอแต่ของสวยๆเลยมื้อนี้ ฮะไก่เต็มตาเลยพี่น้องมานี่ อ่ะตัวนี้เฟืองขาว บัดสิมานยางตำยางตำเลยพี่น้องบ้านี่พูด เฟืองขาวตัวนี้ เฮ้ยพี่อีกดอกนึง สะอ่อนพี่น้องเอ้ยพอแต่ละดอกบ้างแน่ มีแต่จุ่มงามๆมือนี่ ไก่เต็มตาเลยพี่น้องพูดแนมหลอดอุ้มไปพี่น้องอีกดอกหนึ่ง อืม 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 เป็นเห็ดเผึ่งขาลายคือกันฮะมันของแถ่อีหลีพี่น้องมานี่ ตัวนี้เป็นผึ่งขมิ้น ฮะตัวนี้เป็นผึ่งขมิ้น แกงแสบกันด้วยพี่น้องตัวนี้แต่เพิ่นเกิดบ่หลาย อยู่ในตระกูลเพิงแดงนะพี่น้อง เป็นอย่างเนาะ อ๋อระโงกบานพี่น้องกาสิได้แห้ง อือเนาะบานเก่า จูมบ่พอพ่อจูมพี่น้องมานี่เฮ็ดละโงกพอแต่บาน ส่วนเพิงขาลายพอจูมหลายอยู่ ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมานี่ ส่วนมากสิเป็นเพิงขาลายละที่หมาน ตัวนี้เป็นเห็ดหนาหวาน อ้าวพี่น้องสมควรแก่เวลาเสร็จเดินทางกลับเด้อพี่น้องมานี่มาเบิ่งยอดได้ยอดมานผลงานคนส่องป่าเดินเดียวพี่น้องมานี่ ก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเผิงขาลายล่ะพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆมานี่ ฮะการเดินทางคนเดียวมานี่บ่ผิดหวังพี่น้องเต็มกระตา ก็สิมี เผิงเขาดง เผิงเขาดงนี่ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิบานหลายแล้วเผิงเขาดงบานโลยแล้ว ก็ยังตูมนิดหน่อยฮะสำหรับผลงานการเดินทาง ของคนสองปลาเดินทางคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ยอดได้ยอดมันบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องพุ่น ถือว่ามันสุดยอดอยู่พี่น้องมีแต่เห็ดตูมงามๆพุ่น หลักๆก็สิเป็นเผิงคาไล่ เผิงคาไล่ตอนเก็บเพิ่นงามๆพี่น้องแต่ว่า เวลาโดนสัมผัสและสีเพิ่นสิเปลี่ยนออกทั้ง คำๆแดงๆไป ตอนเก็บใหม่ๆโอ้งามอีหลีพี่น้อง ฮะยอดได้ยอดมันกับประมาณนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ ส่วนยายเกดมื้อนี้เพิ่นหยุด ทำบุญเด้อพี่น้องเป็นประเพณีไอ้บุญข้าวสากเพิ่นก็เลยหยุดคนสองป่าก็เดินทางคนเดียวตามหน้าที่พี่น้อง ผลงานกับเป็นที่น่าพอใจอยู่พี่น้องมื้อนี้เบิ่งแน่พูน ฮะคอยรุ่นน้ำยายเกดกับคนส่องป่าใหม่พี่น้องมืออื่น รวมเดินทางน้ำกันสองคนสิได้สิมานบอ ขาดว่าถามาสองคนคิดว่ากับสิพ่อใดพ่อหมานอยู่ดอกพี่น้องขนาดคนส่องป่าเดินทางคนเดียวทุลักทุเลเด้อพี่น้องนี่ พูนพวกนี้แต่ละจูม ฮะสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องเชิญชอบวีดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานน้ำกันมืออื่นพี่น้องรวมเดินทางน้ำกันกับยายเกดมืออื่นสิหมานคักอยู่ดอกคิดว่า แต่กระลุนน้ำกันว่าสิไปไม้ใดปลาใดพี่น้อง อ่ะพี่น้องกลับบ้านก่อนมานี่ลุ้นน้ำกันมืออื่นผุนละ คนส่องป่ากับยายเกดเดินทางน้ำกันมืออื่นลุ้นน้ำกันว่าสิได้สิหมานบ่พี่น้องสิไปไม้ใดปลาใดกะคอยรอลุ้นรอติดตามละพี่น้อง สำหรับคนส่องป่าเดินเดียวนี่สุดยอดอยู่พี่น้องคุณ เต็มกระตา อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่อยู่ดีมีแห้งพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ